สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวสปอตไลท์โซล่าเซลล์นะคะ รุ่นนี้เป็นยี่ห้อ BRIGHTON ค่ะกำลังไฟอยู่ที่ 200 วัตต์นะคะ หน้าโคมใหญ่มากๆเลยนะคะ ตัวนี้มาพร้อมแผงโพลีนะคะ ขนาด 25 วัตต์ค่ะ อุปกรณ์ในกล่องนะคะ ก็จะมีรีโมทคอนโทรลค่ะ แล้วก็มีตัวยึดแผงนะคะ มีฐานรีโมทให้เรียบร้อย ไม่ต้องหาซื้ออะไรเพิ่มแล้วนะคะ ตัวไฟของเรานะคะ มีเม็ด LED มากถึง 240 เม็ด LED เลยค่ะ วัสดุก็ทำจากอลูมิเนียมอัลลอยด์ค่ะ รับประกันความแข็งแรงทนทานนะคะ กระจกด้านหน้าก็เป็นกระจกอย่างหนานิรภัยเลย ตัวสปอตไลท์ของเรานะคะ สามารถกันน้ำกันฝุ่นได้ IP66 เลย ลูกค้าสามารถติดกลางแจ้งได้นะคะ มั่นใจ 100% ว่ากันน้ำกันฝุ่นค่ะ สปอตไลท์ของเรานะคะ มีความสว่างยาวนานถึงเช้านะคะ เปิดปิดเองอัตโนมัติ มาดูความสว่างกันค่ะ